แรงใจให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมและคืนนี้พระเอกนักร้องลูกทุ่งมาลัยทองนพรัตน์ไม้หอมเต็มใจเสนอในท้องเรื่อง ลูกหลงพ่อ พันธมิตรให้เสียงภาษาไทย เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรครับติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในท้องเรื่องลูกหลงพ่อ ฉากแรกครับพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พร้อมกับสองดาวร้ายประจำทีมงานครับซ้ายมือท่านผู้ชมครับเอกชัยพุ่มพฤกษ์ขวามือท่านผู้ชมครับธวัชชัยวัยรุ่น และพระเอกเทพบุตรเสียงเด่นเสียงเพชรหวานหอมหวนณแผ่นดินแสนวี
พระจอมกษัตริย์ ชาติเมือง ประทับอยู่เหนือ บัลลังก์ พระมีกระแส รับสั่ง ประดุจดังชาย ข้าสิ่ง เหล่านักรบ ครบแล้วลือ
ครบแล้วพระเจ้าค่ะ
ในเรื่องฝีมือทั้งหมด จะนำกำลัง สร้างเกียรติยศ ให้ปรากฏ ใหญ่ยิ่ง ทั่วสิบทิศ จากพิชิตทุกแถบ ขอสู้ ยังแบบ กระทิง
ฝ่าบาทสู้ แบบกระทิง แล้วขอเป็นสิ่ง แอบซุ่ม พอเหยื่อ เข้ามุม จะคอขยุ่มแบบสิง
กล้าวมอมฉัน ทหารกล้า ขออาสา ออกศึก ขอสู้ตาย ใจระทึก ไม่เคยจะนึกหยุดนิ่ง กลางเหมือนดังช้าง ไก่ชน หรือจะมีคนท้าชิง ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เราเจริญ
ตัวข้าแสนขมิน ขอบใจเจ้าทั้งหมด
ข้าพเจ้าอ้ายครับ
ที่อยู่ใต้คำสั่งของข้า
พระเจ้าค่ะ
ณ ผืนแผ่นดินแสนหวี ข้าสืบรัตนบัลลังก์แทนเสด็จพ่อ หวังไว้ในใจ12 บรรดา ต้องรู้จักชื่อกูแสนขมิน วันนี้เลิกดียามดี ทหารไพร่พลพร้อมพรั่ง กูจะยกทัพไปเมืองลานาไทย แต่ก่อนที่กูจะไปเมืองลานาไทย กูจะแวะไปตีเมืองสิงหานคร มึงเห็นเป็นว่าอย่างไร
หม่อมฉันคิดว่าการเดินทางไปเมืองลานาไทยนั้นต้องผ่านเมืองสิงหานครหม่อมฉันคิดว่าตีเมืองสิงหานครก่อน แล้วค่อยต่อเนื่องไปยังลานาไทยดีไหมพระเจ้าค่ะ
เจ้าก็เห็นเป็นไปว่าอย่างไร
เชิญเครื่องแสนยานุภาพก็บอมขอพีชีพเพื่อชาติศึกครั้งนี้พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันเช่นกันพระเจ้าค่ะ
ปางมาพระองค์ ผู้ทรงเดช ครองเขตบุรีศรี มันนี้จะ ยกทัพ ไปราวี ทุกถิ่น ที่ ให้รันทด ไม่หมดอาย บ้านกู เมืองกู ไม่อยู่ยังขาด ที่ขัวใช้คลายยังสัตว์ผิดนิสัย เลือดนักรบผู้กล้า เมื่อไป และมีชัยกลับมา สู่ทาง นี้
เชิญเครื่องแสนยานุภาพฝ่าบาท
กูจะบุกขยี้ทุกหัวเมือง